สวัสดีค่ะมาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะเมื่อเย็นเมื่อกี้นี่ค่ะเปาเพิ่งได้รับพัสดุ ถึงมือดูสิคะ การจัดส่งของบริษัท นี้บริษัทอะไรเอ่ย บริษัทอะไรเอ่ยเนี่ย คือกล่องยับยุยี่มากเลย
ยาความดัง
แต่ก็ขอบคุณคุณครูบอยมาก ๆ นะคะ ที่ส่งพัสดุมาให้อาเปานะคะ เดี๋ยวขอเปิดโชว์หน่อยนะ
โอ้แสบจริงๆนะเนี่ยเป็นความรู้
การแพ็คในแพ็คอย่างดีนะคะทุกท่าน
โอ้ย ส้มนะครับ ครับลองนี้โอ้ยมีอาชีพจริงๆเนี่ย ครับ โอ้ยผมเห็นแล้วผมเป็นความรู้เป็นความรู้นะ เป็นความรู้
แกะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เย้ ให้ถุงมาด้วยทุกคน แมงกะบี้ฟิล์ม
สายของเล่นสิ
ขอดูหน่อยนะว่ามีอะไรใน
โอ้ยแนวอันน่ะใส่อันน่ะบอก้ยาสีฟัน
นี ชิ้นที่หนึ่งคือ ชิ้นที่หนึ่งก็คือไมโครโฟนนะคะไมโครโฟน สายยาวมากค่ะทุกคน สายยาวมากเลยดูสิ สามารถเดินได้ประมาณ 5 เมตรแน่ๆเลย ยาวจริงๆค่ะของอาเปาแค่ เมตรครึ่งมั้งที่ต่อมาอย่างเงี้ยแค่เนี้ยของอาเปานะคะ เป็นแจ็คนะคะ สามารถใช้ได้ทุกหัวนะคะทุกคน ยี่ขอบคุณมากนะคะ อันนี้อาเปากำลังจะแบบทำให้เขาเละแล้ว <laughs> ครู อาเปากำลังจะทำให้เขาเละแล้ว
โอ้ตายตายตาย
ว้าว
ครับ173 บาท
ตัวนี้มีการกด ข้างบนเขียนบอกว่า Camera นะคะ แล้วก็เป็น off นะคะ off smartphone ก็คือปิดไมโครโฟนเนาะ แล้วก็เสียบตรงนี้ใช่ไหมคะครู เดี๋ยวเราจะ test แล้วเนาะ
ไม่ไม่ผม
แล้วก็เสียบเข้าที่ก้นเขาใช่ไหม แล้วทีนี้ปาก็จะเปิดแล้วนะ
งานแบบนี้ดีเนาะ
อันนี้ก็คือเปิดมาแล้วใช่ไหมคะครู เพราะว่า คะ สายไมโครโฟนยาวประมาณ 5 เมตรได้ แล้วก็ power bank 30,000 มิลลิแอม E29 พร้อมสายชาร์จด้วยนะคะทุกคน พัสดุถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ที่รัก ขอบคุณครูบอยมาก ๆ นะคะ ที่ส่งสุขมาให้อาเปานะคะ เป็นถุงสัญลักษณ์เลย ช่องแมงกะบี้ฟิล์ม คลิปนี้อาเปาก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณคุณครูมากๆนะคะ ที่ส่งสุขมาให้อาเปานะคะ FC ที่รักทุกท่านคะอาเปาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้อาเปาลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ